ซิ่งซิ่งเหลือเกิน
ตึงๆหน่อย ขับรถซิ่งเต็มระบบอ่ะ มันต้องตึงๆร้อน
ทำไมต้องขับเร็วขนาดนั้น ร้อนเงินเหรอ
แดดประเทศไทยเนี่ยโคตรร้อนเลยว่ะ
อ้าวเก่าเกิน อากาศร้อน รถร้อน อารมณ์ก็ร้อนไปหมด
จะขับเป็นระเบียบอะไรนักหนาเนี่ยแม่คุณเอ้ย แบบนี้มันต้องเจอหน่อยแล้ว
เฮ้ย นี่ขับรถภาษาอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยหมดกู ขับรถภาษาอะไรวะฮะทางก็โล่ง
ปาดเลนสวนยังจะไปหาเรื่องเขาอีก
เงียบเฮ้อรถใหม่เหรอวะอ้วนเหรอได้ยินไหมเนี่ย
ลงมา หลายรอบแล้วเนี่ยได้ยินไหม
สงสัยจะกลัวจนตัวสั่นเลยสิท่าไหนขอดูหน่อยดิ ยังมีหน้ามาแต่งหน้าอีก ไม่ไหวแล้วเว้ย ห้าวแบบเนี้ยต้องประจาน
เป็นไง เย็นจนลืมร้อน ที่เขาเย็นได้ขนาดเนี้ยเพราะรถน้องเขาติดฟิล์มกลาเซีย ฟิล์มเซรามิกชั้นดี มีตะข่ายระบายความร้อน ตะข่ายกลาเซีย ระบายความร้อน สะท้อน UV 99%ไม่ว่าจะร้อนมาจากไหน ขึ้นรถเมื่อไหร่ก็เย็น
ดีขนาดนี้เปลี่ยนเลยไหมคะ
เปลี่ยน
Glasia Ceramic
มีตะข่ายระบายความร้อน
กลาเซียเซรามิก
มีตะข่ายระบายความร้อน
กลาเซียเซรามิก
มีตะข่ายระบายความร้อน